อ่ะเพนกวินนิดนึง
ได้ค่ะ
เพนกวินผู้ต้องหาจำเลยคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ค่ะ
เพ่นแล้วจ้า
อืม
ไปแล้วจ้า ไม่ไปฟังคำพิพากษา
ค่ะ
ศาล สั่งออกหมายจับ ทีนี้สิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้พฤติกรรมของเพนกวินเนี่ย มันจะได้เข้าใจว่าทำไมมันหนี
จ้ะ
เพราะว่าดูยังไงก็ติดคุกแน่
ใช่
เพราะพฤติกรรมที่มันทำเนี่ยนะ ถูกร้องว่าทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองบวกกับพรบคอมพิวเตอร์ อัยการโจทก์ระบุฟ้องความผิดของเพนกวินสรุปความว่า ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมวันอะไร
วันคล้ายวันพระราชเฉลิมพระชนมพรรษาใช่ค่ะ
เฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลปัจจุบันมันเลือกใช้วันนั้น
ค่ะ อืม
จนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมปีเดียวกันคือปีหกสี่ต่อเนื่องกัน
อืม
จำเลยใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ชื่อพริชชิวารักษ์ โพสต์พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้วยข้อความอันเป็นการหมิ่นประมาท แสดงความอาฆาตมาตร้ายขอให้ลงโทษจำเลยตามความผิดด้วย จำเลยให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัวอย่างไรก็ตามศาลนัดฟังคำพิพากษาเพนกวินไม่มาทนายบอกว่าติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่ามีเหตุขัดข้องอะไรศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทราบนัดโดยชอบแล้วไม่มาศาลไม่แจ้งเหตุขัดข้องหรือขอเลื่อนคดีพฤติการจงใจหลบหนีจึงให้ออกหมายจับจำเลยเพื่อมาฟังคำพิพากษานัดหน้า สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เก้าโมงเช้าท่านผู้ชมและคุณกิติมาครับคุณคิดว่าเขาจะมาไหมครับ
ไม่มาครับ
ทำไมล่ะครับ
ทำมามานานแล้วครับ
เขาเป็นนักประชาธิปไตยนะครับ
นักประชาธิปไตยก็กลัวติดคุกครับ
เออสำนักข่าวนี้รายงานอย่างระมัดระวัง
พี่เห็นข้อความปะ
ข้อความพูดไม่ได้
พี่เห็นแล้วใช่ไหมคะอ่าเหมือนเหมือนกัน
เออ ข้อความพูดไม่ได้เห็นรูปไหม
เห็นค่ะ
เออ
อยากด่าไม่สุภาพออกอากาศมากเลยอะแต่กลัว
ฮะ <laughs> ดูรูปดูข้อความอ่ะ
อ่าอ่า
โง่ที่สุดยังรู้เลยว่าติดคุก
อืม
แล้วคนอย่างมันผู้ซึ่งเป็นคนโพสต์เลือกรูปเองเลือกข้อความเอง
อืมอืมอืม
เลือกกิริยาท่าทีประกอบเองเนี่ย
อืม
มันจะไม่รู้เหรอมันจงใจมันตั้งใจ และเนี่ยอีพวกที่เรียกร้องสิทธิประกันตัวหายหัวไปไหนหมดอะ
อาจารย์มอทอนะ
ตายหากันหมดแล้วเหรอฮะเมื่อได้สิทธิประกันตัวไปแล้วมันไม่รับผิดชอบอะ
อ่าอ่า อ่า
และต่อไปมันก็จะมีผลไปถึงเคสอื่นๆไง
สมน้ำหน้าเอ้ยไม่ใช่
ทำไมอะทำไมไม่ออกมาประนามล่ะ อีพวกเรียกร้องสิทธิประกันตัวทำไมไม่ออกมาประนาม
อืม
ว่าเนี่ยพอได้สิทธิประกันตัวแล้วก็ทำอย่างเนี้ยเสียระบบหมด
ก็มีผู้ใหญ่ให้ท้ายไงคะผู้ใหญ่บอกดีแล้วลูกหนีไปเลยไปเรียนให้จบไปทำงานให้ดีไปอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วมีผู้ใหญ่นิสัยไม่ดี
เอ อ
spoil แบบนี้ไงคะ
และไอ้ผู้ใหญ่แบบนั้นนั่นก็ไม่เคยทำแบบเพนกวินนะ
ใช่
กลัวติดคุกหรือว่าจะติดคุก
ไม่ ไม่บัญชีบริจาคยังไม่กล้าออกมาเปิดเผยเลยพี่
อ่าผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันน่ะ มันก็ต้องโพสต์แหละ
ค่ะว่าอยู่ไหนใช่ไหมฮะ
นะ เออหรือเต็มที่นานสุดก็คือรอให้เกินสามสิบเอ็ดกรกฎาคมก่อนที่ศาลนัดรอบหน้า
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
นะเพราะถ้าเผยไตตอนนี้อ่ะ
อืม
มันก็อาจจะยุ่งหน่อยนะหรือขณะนี้อาจจะอยู่ระหว่างการเดินทาง
หรืออาจจะอยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องรอให้เอาวีซ่าว่าไปขอวีซ่าเป็นอะไรนักเรียนท่องเที่ยว
อ่า ให้ประเทศที่ตัวเองหนีไปอ่ะนะดำเนินกระบวนการ
อ่า เขารับรองก่อน
ให้เสร็จเสียก่อน
อืม
นะ